สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีน้อยพาย เป็นคณะกรรมการสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะมารู้จักกับสภานักเรียนโรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยา ในรายการพอดสภากันค่ะ ไปพบกับพิธีกรในวันนี้กันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์สภาวันนี้พบกับผมนายภูตะวันวันพงศ์ประธานนักเรียนโรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วในวันนี้ผมได้รับมอบหมายให้มาเป็นพิธีกรในการดำเนินรายการนี้ โรงเรียนของเราก่อตั้งขึ้นวันที่ เจ็ด เมษายน ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ และเปิดการเรียนการสอนเป็นปีแรก ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีอายุ ห้าสิบสาม ปีแล้วนะ
ตราประจำโรงเรียนของเรา คือ รูปโล่ เทียน หนังสือ และถ้วยทองอยู่ในวงกลม และมีอัตลักษณ์ล้อมรอบอยู่ สีประจำโรงเรียนของเราคือ สีฟ้าและสีเหลือง อัตลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ ไหว้สวยยิ้มใสใส่ใจกิจกรรม
โดยจุดเด่นของพวกเราคือ ทุกคนร่วมมือดูแลความสะอาดของโรงเรียนด้วย สี่สี่สาม KLW Model ประกอบด้วย สี่ องค์กร หนึ่ง องค์กรสภานักเรียน สอง องค์กรสารวัตรนักเรียน สาม ชมรม To be Number One และ สี่ ชมรมห้องเรียนสีเขียว และ สี่ อาร์ หนึ่ง Reuse สอง Reduce สาม Recycle และ สี่ Repair
หลักสามคอ คือบทเพลงสร้างความตระหนักในการรักษาความสะอาดของส่วนรวมที่จะได้ยินในทุกๆเช้า ซึ่งแต่งขึ้นโดยสภานักเรียน ซึ่งหลักสามคอประกอบด้วยดังนี้ ข้อ หนึ่ง ควรเก็บ เก็บขยะที่พบเห็น ข้อ สอง ควรทิ้ง ทิ้งขยะให้ถูกที่ และข้อ สาม ควรมีจิตสำนึก นึกถึงความสะอาดของส่วนรวม K Kindness ความมีน้ำใจ L Leadership มีความเป็นผู้นำและผู้ตามได้อย่างเข้าใจ W Wisdom มีปัญญาล้ำเลิศและไหวพริบที่เฉียบแหลม และ KLW เป็นอักษรย่อชื่อของโรงเรียนของพวกเราค่ะ
Sean on the beat.
โอเค ตอนนี้ขยะมันเริ่มจะล้นจะหลากที่สภาก็คงจะงงเมื่อไหร่ปัญหาจะพ้นจะจากน้องๆก็คงทราบ ได้โปรดอย่ามองข้าม ก็รู้น้องๆคงซนมากแค่อยากให้ขยะลดลงบ้างถ้าปล่อยปัญหาก็คงจะไหลถ้าแก้คนเดียวแล้วใครจะไหวอย่างงจงช่วยกันโดยยึดหลักทั้งสามคอไม่ต้องสนอะไรแค่ยึดหลักทั้งสามพอ โรงเรียนจะสะอาดมีขยะไม่ถึงสามกองอ๋อโอเค มาต่อกันข้อที่หนึ่งเก็บขยะที่พบเห็นอย่าปล่อยขยะให้หึง เก็บขยะเล็กๆน้อยๆใส่ลงถังไม่ปล่อยขยะให้ผึ่งแค่รักสะอาดในใจพี่น้องๆก็เป็นที่หนึ่งแล้วก็มาต่อกันข้อที่สองทิ้งขยะให้ถูกที่ให้สมวินัยที่หลอมบางทีน้องๆก็สุดรีบให้ทำทุกข้อที่ขออยากเท่จงดูสูตรพี่อันดับแรกทิ้งขยะให้ถูกที่ มาต่อกันข้อที่สามคนมีจิตสำนึกภูมิใจในขยะที่หามนึกถึงความสะอาดของส่วนรวมไม่ใช่แค่ส่วนตัวถ้าทุกคนทำตามโรงเรียนจะไม่ได้ขุ่นมัว มาร่วมกันทำตามหลักสามคอเพื่อความสะอาดของกรวกันนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ แล้วสภานักเรียนของพวกเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ลองยกตัวอย่างมาให้ผมสักสามตัวอย่างได้ไหมครับ
ตัวอย่างแรกนะคะ กิจกรรมแรกคือการปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ค่ะ เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้จัดเตรียมความพร้อมของตนเอง แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
ตัวอย่างที่สองนะคะก็คือกิจกรรม KLW ครับค่ะ เป็นกิจกรรมกีฬานะคะ ที่ส่งเสริมความสามัคคีแล้วก็ความมีน้ำใจนักกีฬาของคนในโรงเรียนค่ะ
ครับ
มาครับรู้สึกว่าเข้าไฟไปแล้วเนี่ยน่าจะออกยากเฮ้ยแล้วเบาน้ำขังไปได้ฮะ
แล้วเปิดมาเบลดัมฝัง เพนจังหวะนี้พุ่งเข้าไป
พุ่งเข้าไปโอ้โห
โอ้แล้วเก็บอีกกี้ไปได้
เก็บชัดดาวอีกกี้ไปได้ฮะ
สกัด
แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่สามก็คือกิจกรรมเยาวชนค่ะ เป็นกิจกรรมที่พัฒนาศักยภาพของเยาวชนในโรงเรียน เพราะเยาวชนคืออนาคตของชาติค่ะ
และสิ่งเหล่านี้นะครับคือความสำคัญของระบบสภานักเรียน ถ้าหากไม่มีสภานักเรียนก็จะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าพวกเราสามารถเป็นสภานักเรียนได้ และสภานักเรียนก็สามารถเป็นพวกเราได้ และนี่ยังเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสภานักเรียน ยังมีอีกมากมายที่พวกเราไม่ได้กล่าวถึง แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า พอดแคสต์สภาขอลาไปก่อน บ๊ายบาย